ถึงเวลารอกินแล้วนะครับ ได้เวลาทานข้าวแล้วเด็กๆ เดอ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  งวงเงียกันเชียว งวงเงียกันเชียว อันนี้น้องเฮงเฮง น้องมะขาม อันนี้ขนุน หรือว่าอธิบายเขาจะได้ปุ๊กลุกนะ อันนี้ชื่อสงกรานต์ เกิดวันสงกรานต์ อันนี้น้องถุงเงินนะน้องถุงเงิน อันนี้แพนด้า อันนี้เจ้าเสือ จับงูได้สุดยอดมากเลย สองตัวนี้สุดยอด อีกตัวหนึ่งไปไหนล่ะ หืม อีกตัวหนึ่งไปไหน อืม เออ มีแค่นี้ อ่า นอกนั้นหาย หายหมด ไม่รู้ไปไหนนะครับ อ่ะ เราจะให้อาหารน้องๆแล้ว อันนี้อ้วนมากเลยน่ะ อืม นึกว่ากลับมาจะจำพ่อไม่ได้ กลับมาจำได้หมด ทุกตัวจำได้หมดเลย อืม จำแม่น อันนี้ก็คือตอน ตอนที่เลี้ยงเขาก็คือแบบตัวยังเล็กอยู่ พอกลับมาจากกรุงเทพ ตัวใหญ่มาก แล้วก็จำได้ทุกอย่างเลย จำได้ด้วย แล้วก็ขี้อ้อนมาก